สามสองหนึ่งนะครับ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมทั้งทางเพจแล้วก็ ทางช่องทางนะ YouTube นะฮะ ทดสอบนะได้ยินไหมไหมครับ ได้ยินไหมหรือเปล่านะครับ กล้องหน้านะฮะ อ่ะกล้องหลัง กล้องหลังมันจะซูมได้นะ นี่เป็นยังไงวันนี้นะฮะเราพาชมนะฮะ Ford Everest จัดทรงสุลต่านนะฮะ อันนี้คือภาพจริงเลยนะ มันจะสั่นนะนะ หนึ่ง เอ็กซ์ ดีกว่า สั่นไปนะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอ สมาชิกนะฮะรอเพื่อนๆนะครับผม มาทำการทำคลิปนะฮะ ไลฟ์สด แป๊บหนึ่งนะ กลับบ้านเลย <laughs> ตัวนี้นะฮะเป็น Ford Everest นะครับผมตัว Wildtrak นะฮะ ราคาหนึ่งล้านนะเก้าแสนสองหมื่นสองพันบาทนะฮะ คันนี้นะจัดทรงที่เรียกว่าทรง วัยรุ่นดูไบนะทรง เองนะครับ ทำอะไรกับมันบ้างก็ โหลดนะฮะสองนิ้วนะครับผม ตัวโหลดเนี่ยจะมีชุดโหลดนะฮะก็จะมีปีกนกโช้คสปริงนะครับผม ปีกนกโช้คสปริงนะฮะ <coughs> โช้คก็เป็น สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะครับผม แล้วก็ ใส่ชุดเบรกนะฮะชุดเบรกที่เป็นเบรก custom นะฮะเบรก เบรก custom นะมีทั้ง สิบเก้า แซด นะฮะ ยี่สิบ แซด นะ ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับผม อันนี้ใส่ ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับผมเป็นเบรกใหม่นะครับ เบรกใหม่เบิกแท้เลยนะ เป็นของรถรุ่นหนึ่งนะครับผมเบรกใหม่นะเบิกศูนย์เลยนะครับผม แล้วก็จะมี สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด นะครับเป็นเบรกมือสองนะเบรก custom นะฮะ ที่ฮิตๆก็คือถอดใน ตัว Porsche นะ Panamera นะครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นระบบใหม่นะครับ ระบบใหม่นะ ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้ Ford ไอตีเล็กนะครับกับหมูอ้วนนะ อ่ะ ชุดหน้านะฮะชุดหน้าเป็นชุด Victor นะ วี สอง นะครับ นี่ ราคาหนึ่งล้านนะฮะเก้าแสนสองหมื่นสองพันบาทเนี่ยยังไม่รวมกับ ของแต่งนะครับผมตัวชุดเบรกนะฮะ ชุดเบรกประมาณ สองแสนนะครับผมจากปกติเนี่ย
ตรงนี้อะไร Facebook เหรอ
สองแสนกว่าบาทนะฮะ Facebook กับอะไร
พร้อมกันเลยเหรอ
Facebook กับ
YouTube
กับ YouTube
พร้อมกันเลยเหรอ
ใช่
พอหนู YouTube ไลฟ์แล้วมันตัดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันผิดละเมิดชุมชนอะไรป่ะ
นี่เราใส่เดี๋ยวจะวิ่งวิ่ง นี่นะครับ ส่งวัยรุ่นดูไบนะดูไบ ไลฟ์จนเหนื่อยฮะเนี่ย
ไปทำไม
เนี่ย อ่าก็เป็นทรงเตี้ยๆนะครับผมสำหรับ ออกแนวดุดันหน่อยนะครับผมเพราะว่าไฟหน้าและไฟหน้า เป็นสีชานะไฟหน้าไฟท้ายสีชานะครับผมตัวนี้คุมโทน ทั้งหมดเลยนะครับเป็นดำเงานะไม่ว่าเริ่มตั้งแต่ตัวกระจังหน้าตัวกันชนนะครับตัวสเกิร์ตคิ้วล้อนะฮะเป็นสีดำล้วนเลยนะดำแบบเงาเลยแล้วก็ เดี๋ยวเราเคลือบแก้วก็จะเงาเงาวิ่งเลยครับ โช้คอัพเป็น สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะครับ ลุย นะ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามทางคลิปนะฮะนี่เรารอ ตัวนี้พิเศษนะด้านหลังนะฮะ ด้านหลังท่อเป็นท่อคู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะไม่เข้าไปนะฮะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อ่านี่นี่ฮะ เดี๋ยวน้องเขาจะ อันนี้นะฮะนี่ฮะ ปลายท่อนะออกท้ายนะครับผมคันนี้คันแรกนะฮะ ปลายท่อออกหลังนะฮะ เจ ที ซี Titanium นะ อันนี้เราไปคัสตอมมาทำ เราทำท่อนะหลบ ทำท่อหลบหลบตัว หลบตัวล้อนะฮะแล้วก็ เว้ากันชนนะตัวนี้เราเว้ากันชนเข้าไปนะฮะ ก็จะได้ทรงนี้ทรงแบบออกท้ายแบบ Raptor นะฮะอ่ะกล้องอาจจะไหวเลยนะ ใช้ซูมนะเพราะว่าเดี๋ยว น้องเขาจะ ทำคลิปนะก็เลยไม่ได้เข้าไปแทรก อ่าไม่ได้เข้าไปแทรกในในเฟรมเขานะ ยางสองหกห้านะครับ ห้าห้าขอบยี่สิบนะแบบนี้นะ นะครับผมล้อแม็กเนี่ยเป็นลายใหม่ล่าสุดจาก เลนโซ่นะครับผมตัวไฟท้ายรมดำนะฮะเห็นไหม เอาง่ายๆดำทั้งคันคุมโทนราวหลังคานะฮะ มือปงมือเปิดนะครับผมคุมโทนหมดเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะ นี่ รถดำเบรกเขียวมะนาวนะฮะสวยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ยแนะนำแนะนำเป็นสีเข้มดีกว่า พวกสีแดงสีส้มอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าอยากแบบ ให้มันดูเทาๆก็ ใส่โทนสีเทานะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดเนี่ยก็สามารถโทรหาผมได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า สอง หกนะฮะ ไอ ดี ไลน์ แอท watford หนึ่งหกแปด นะครับผม เนี่ยอยากได้รถหล่อๆเท่ๆนะจัดทรงพร้อมจัดทรงนะครับผมให้เรียบร้อยจากศูนย์เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ